เหรียญ ADA เริ่มมีการสะสมเหรียญอีกครั้งนะครับสำหรับวาฬนะหลังจากที่มีการเทขายมาช่วง เจ็ด เดือนแล้วนะครับ สิ่งนี้บอกถึงอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ทาง ADA หรือ CARDANO นะครับ ก็เตรียมตัวแล้วล่ะนะครับ ที่จะต้องมีการขยับราคาครั้งใหญ่นะครับ เนื่องจากมีวาฬเนี่ย ที่มีการเทขายจาก CARDANO นะครับ จากราคา สาม ดอลลาร์นะครับ เหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กว่าดอลลาร์เนี่ย มีการเทขายครั้งใหญ่เพราะวาฬตัวนี้นะครับ แล้ววาฬตัวนี้เริ่มแล้วนะครับ ที่จะมีการขยับอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากกระแสอะไร วันนี้เราไปฟังการวิเคราะห์นะครับของอ่าสยามบล็อกเชนด้วยกันนะครับ ว่าทิศทางของ CARDANO จะเป็นยังไงบ้าง อ่ะเรามาดูเรื่องของกราฟก่อนนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้นะครับ ก็เจ้ามือนะกำลังจะซื้อนะครับอ่า CARDANO เนี่ยพอสมควรเลยนะครับ ก็เห็นเลยนะว่าอ่า CARDANO เนี่ยเมื่อมีการวิเคราะห์นะตามกราฟรายวันนะครับ ก็จัดทำโดย TradingView เนาะก็ตามแผนภูมินะครับแนะก็มีการแนะนำ ADA นะครับว่า ADA เนี่ยสูญเสียมูลค่าไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่จุดสูงสุดนะครับในในวันตั้งแต่วันนั้นนะครับ จนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างการถือครองกับเจ้ามือนะครับ การเคลื่อนไหวของราคา ADA ในเดือนสิงหาถึงเดือนเมษายนนั้นสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์นะ โดยเจ้ามือเนี่ยเริ่มเทขายมากขึ้น โดยเฉพาะตอนเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการสะสมนะครับ แล้วก็มีการปรับราคาขึ้นเช่นกันอ่ะเรามาดูนะครับราคาของ CARDANO ตอนนี้นะครับว่าอ่า CARDANO เนี่ยหลังจากการประชุมของเฟดถ้าเกิดมันเกิดขึ้นในคืนนี้นะครับอ่าในคลิปนี้นะครับกับเวลาที่คุณฟังเนี่ยอาจจะเหลื่อมกันนะสักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปก่อนการประชุมเฟดเอาแหละนะครับเขาบอกตอนนี้ราคาของ CARDANO อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้า ดอลลาร์นะครับ ซึ่งขยับสูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่ลดลงประมาณ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ โดยสินทรัพย์เนี่ยใหญ่เป็นอันดับ เก้า ของโลกนะครับ เกือบติดเท่ากับชิบะกับโดชคอยแล้วนะครับ ก็ลดลงจากอันดับ สี่ อันดับ สาม นะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ มูลค่าการตลาดได้แตะระดับต่ำที่สุดนะครับจากเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และก็ทั้งนี้เจ้ามือนะครับผู้ถือกระเป๋าเงิน CARDANO เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดประมาณ สองร้อย ล้าน ADA เนี่ย ตามข้อมูลของ Settlement นะครับได้เริ่มกลับมาสะสม ADA มากขึ้น นะครับและก็หลังจากมีการเทขายจำนวนมากมาเป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ด เดือนด้วยกันนะครับ โดยเจ้ามือดังกล่าวเนี่ยได้เริ่มเทขายอย่างจริงจัง ตอนช่วงเดือนธันวาคมที่ราคาของ ADA เนี่ยคงสภาพไว้ไม่ได้ที่ สอง ดอลลาร์นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ผ่านมาก่อนจะมีการเทขายแรงมากนะครับ ในช่วงตลาดคริปโตขาลงนั่นเองนะครับหลังจากปีใหม่ก็มีการเทขายแรงๆอีกหลายรอบเลย ฉะนั้นการเติบโตอย่างมหาศาลนะครับในอุตสาหกรรมของ DeFi เนี่ย ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนไหวนะครับของเงินทุนที่อยู่ใน ที วี แอล ด้วยนะครับ ตอนนี้ CARDANO มีมูลค่าเกิน สามร้อย ล้านดอลลาร์ที่ผมติดตามล่าสุดคือประมาณ แปดพันเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการเพิ่มของ ที วี แอล นะครับแล้วก็ในกองทุนเนี่ยถูก ล็อกนะครับบนแพลตฟอร์มต่างๆและ Smart Contract ด้วย ฉะนั้นเจ้ามือ CARDANO นะครับในช่วงสะสมแม้ราคาจะอยู่ใน ในรอบที่ต่ำ ที่สุดนะครับในรอบ สิบห้า เดือนนะครับแต่ CARDANO เนี่ยถ้าพูดตอนนี้ก็มีโอกาสนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะมีการเติบโตครั้งใหญ่ นะครับ ซึ่งตาม Siamblockchain เขาก็ได้ ได้คำนวณเอาไว้นะครับว่าน่าจะเป็น DApp เนี่ยแหละนะครับฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้ DApp นะครับรวดเร็วขึ้นคือ Virtual Hard Fork นะครับก็จะทำให้ ปริมาณการซื้อขายเนี่ยคล่องขึ้นแล้วก็วาฬเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นข่าวหนึ่งนะครับที่วาฬเนี่ยเข้ามาเก็บเพิ่มนะครับหลังจากมีการเทขาย รวมถึง CARDANO นะครับก็มีการ cross ข้าม chain นะครับ sidechain กับ Ethereum ด้วยเป็น อี อาร์ ซี สองสิบ มีการย้ายโทเค็นไปมาได้นะครับก็ข้อมูลเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าแผนการตลาดของ CARDANO ในครึ่งปีแรกนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเกิดถามผมนะครับว่า CARDANO เนี่ย ADA เนี่ยราคาจะ moon แบบ เกินไปสัก สี่หรือห้าดอลลาร์ได้ไหมนะครับถ้าเกิดเกิด Virtual Hard Fork เนี่ย ผมตอบเลยไม่ได้ นะครับเพราะว่า Virtual Hard Fork เนี่ยเป็นการพัฒนาไอ้จำนวนบล็อกอ่ะ ของบล็อกเชนอ่ะแค่ระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดมันจะสมบูรณ์หรือ complete จริงๆอ่ะมันต้องรอ Ethereum สองจุดศูนย์ ก่อน ทุกคลิปเลยผมบอกประมาณนี้นะครับว่าต้องรอ Ethereum สองจุดศูนย์ ก่อน และ Hydra สองจุดศูนย์ จะตามมานะครับซึ่ง ในปีที่แล้วนะ เมื่อดูข่าวเนี่ย Hydra สองจุดศูนย์ ก็มีการประกาศนะว่าจะมี ประมาณวันที่ประมาณเดือนสิงหานะครับ แต่ก็ไม่รู้นะ ว่า ทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีมันก็ต้องใช้เทคโนโลยีของเหรียญใหญ่อย่าง Ethereum เข้ามาช่วยด้วย นะครับ ฉะนั้น Virtual Hard Fork ต้องถามว่าไปราคาได้เท่าไหร่นะครับ ผมว่าทำได้ดีที่สุดคือ สอง ดอลลาร์ อย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ Virtual Hard Fork เนี่ยก็ไม่รู้ว่าสามารถพิสูจน์ให้ DApp เนี่ย มันมีขนาดความเร็วขยายได้จริงตามที่ ที่นักลงทุนอยากให้ทำจริงหรือเปล่านะครับ มันก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เอาแหละนะสำหรับวันนี้ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะครับ เราก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน เรามีกลุ่มนะครับ Cryptocurrency แล้วมีกลุ่ม อ่าชิบะด้วย เออมีกลุ่ม CARDANO หรือ ADA ด้วยนะครับ ทักเข้ามาที่เพจ อ่าเรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet นะ เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ค้ำประกันโดยชิบะ ใครสนใจในการลงทุนก็ทักเข้าไปที่เพจละกัน เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ แล้วก็ย้ำนะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนการลงทุนนะ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าชิบะอินุนะครับ หรือว่า CARDANO หรือ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง